Jeg forstår ikke ingenting อ่ะอ่ะประโยคนี้ผิดแน่นอนนะคะ ไม่เอาคำว่า ikke นะคะ มาใส่รวมกับคำว่า ingenting นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างแปลว่าไม่กับไม่อยู่แล้วนะคะ ให้เราตอบว่า jeg forstår ingenting นะคะ ถ้าเขาถามว่าเราเข้าใจไหมนะคะ ถ้าเข้าใจก็ ja jeg forstår แค่นั้นเองนะคะ ทีนี้เราจะไม่ใส่คำว่า ikke เอ่อไม่ใส่คำว่า ingenting ไปรวมกับคำว่า ikke นะคะ อย่างเช่นถ้าถามเราว่าเราได้ยินอะไรไหม เราก็ตอบว่า Jeg har ikke hørt noe เราจะไม่ตอบว่า Jeg har ikke hørt ingenting อืมๆผิดเหมือนกันนะคะ เราจะไม่ใส่คำว่า ingenting เข้าไปในประโยคนะคะ Jeg har ikke hørt noe นะคะเขาถามเราว่าคุณมีรถหรือเปล่า Har du bil อืม Jeg har ikke en bil อ่ะอ่ะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ dårlig norsk เหมือนกันนะคะ <laughs> ให้ตอบไปว่า Jeg har ingen bil หรือไม่ก็ คนส่วนมากก็จะตอบว่า Jeg har ikke bil.